เดี๋ยวใจเย็นๆเอาเลยครับ พูดได้เลย
กระชาย กระชายออร์แกนิก100%นะคะ
มีอะไรบ้างครับพรุ่งนี้
เกษตรกร อ๋อพรุ่งนี้มีสี่สหาย มีกระชาย
ครับ
มีฟ้าทลายโจร มีขิง มีขมิ้นชันนะคะ ของที่ประจำบ้านต้านโควิดค่ะ
อืม
อ๋อพี่แมวถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าคนจะซื้อแค่โล2โลอ่ะ
แบ่งไว้
แบ่งไว้อยู่ก็จะมาอีกล็อตนึง
ไม่อันนี้มันถุงอันนั้นที่อย่างละ10 โลก็จะเป็นกิโลอ่ะ พี่จะไปแพ็คไว้ที่คนที่สั่งออเดอร์พี่จะนะ
อ๋ออันนี้ 10 โลเราแล้วนี่
ไม่คน ไม่อย่างคนที่ walk in มาก็จะซื้อแค่โลนึง
ได้เราก็แกะได้ไม่เป็นไร
มีนะ มีนะมีพอนะ
เอาเท่าที่หมดตรงนี้ เดี๋ยวจะออเดอร์ก็มันหลังค่อยว่ากันใหม่
โอเคครับ
พี่แมวแล้วก็ทางปราจีนบุรีเขาอยากได้ ฟ้าทะลายโจรเป็นจำนวนเยอะมากเตรียมตัวไว้เลยนะครับ
เราเตรียมกราฟไปปลูกแล้ว
บอกแกจะไหนไปว่าเกษตรไม่ยั่งยืน
อืม
ผมบอก <laughs> ก็เลยบอกว่าเพราะว่า
เนี่ยพี่แมวไปอบรมเรื่องนี้มาวิกฤตเนี่ย
โอ้
วิกฤตแก้วิกฤตเนี่ยอบรมมา5 ปี ปีนี้ได้ใช้งานแล้ว แล้วอบรมล่าสุด6 วันนั่นน่ะ
ขอบคุณพาณิชย์หน่อยครับ
ขอบคุณนะคะ ที่ให้โอกาสแบ่งปันกับพี่น้องเกษตรกร แล้วก็ขอนแก่นชาวขอนแก่นของเราจะได้มีสมุนไพรป้องกันโควิดของเรานะคะ
กระชายกิโลละ80นะครับส่วนต้นกระชายขายต้นละ5บาท
ไม่ใช่ 80 บาทค่ะ
ฟ้าทะลายโจรก็5บาท ขิงก็5บาทขมิ้นก็5บาทพรุ่งนี้นะครับมาเจอกันครับ